ไอ้เหี้ยแจกเว้นเขาด้วยไอ้เหี้ย
เลย
เออมันเลือกมาแล้วมึงให้มันเล่นก่อนไป
เลือกตัวมาโง่ๆไอ้ที่ Lorion roam
โง่พ่อมึงไอ้ควายเอ้า
พ่อมึงอะใครยืน ไอ้ที่จะให้สกัดยืนแทนให้
กูเล่นได้ไอ้ควายกูยืนไม่ได้มึงอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เหี้ย ยืนได้
ต้องกลัว
เล่นเหมือนเกม
โอ้โหยืนได้ต้นตีนที่อะไรมึง
เดี๋ยวกูยืนให้ดู
ไอ้เหี้ยมึงลองเข้าไปได้ถึง2 วิไหมน่ะฮะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงไปแจกนะจริงไปยอมแพ้มันเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูน่าจะ
<laughs>
สมเพศไอ้เหี้ยร้องแก่ไอ้ควาย
กดยอมนะ
พวกมึงคอนกี่ดาวกันวะไอ้เหี้ยอยากรู้ว่ะ
หนึ่งดาว
มาก
ทีมกูแม่งกัดกันเหมือนหมาไอ้เหี้ย
ไม่ ออกแทง
ทำตัวให้เหมือนไม้ขีด
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรอ่ะมึงแดกข้าวมึงก็แดกไปสัตว์หน้ามึงอยากคุกกับข้าวแหละ
เออ
เอา wonder มันเล่นได้ปะวะ
เห็นบ้งมึงไอ้เหี้ยหมอ
wonder เอาดิ
มาดิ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 
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรมึงอะฮะ
มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยเออ
กูจะบอกให้นะไอ้เหี้ยรุ่นมึงอะกลับไปดูการ์ตูนเป็นเพื่อน
เอาว่ะฟินิกซ์เม็ดส้มว่ะ กับแรดเม็ดม่วงเอ้ยฟินิกซ์ฉุนเลยว่ะ <laughs> ไปไกลๆกู
โอ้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 
โอ้โอ้ เกมนี้มีประเด็นครับ ด่ากันทั้งเกมโรมมิ่งทีมผมเลือก Lorion มา roam ฟีนิกซ์ก็เลยไม่พอใจ
เฮ้ย
สาดกันยาวยันจบเกมอะ
มึงก็เล่นก่อนดิวะ
<laughs> เม็ดส้มแม่งนี่ไงอย่าขึ้นมาเลนกูนะ
สู้ได้เว้ยมันสู้ได้
อันนี้อยู่ในโหมด COV
แต่โมแต่พี
ครับ
ไอ้เหี้ยแจกเว้นเขาด้วยไอ้เหี้ย
เลย
เออมันเลือกมาแล้วมึงให้มันเล่นก่อนไปไอ้เหี้ยไหนๆมันก็เลือกมาแล้วช่างมันไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่มันสู้ได้ เว้ยสู้ได้เพราะมัน แค่สู้ได้สู้ได้
อันนี้เป็น patch เก่านะ
ให้มันเล่นก่อนไอ้เหี้ย
ตอนที่ยังมีปิดป้อมอยู่
กูไม่เข้าใจว่า carry เป็นเหี้ยอะไรสัตว์พิมพ์เยอะไอ้สัตว์
เป็นควยอะไรไอ้สัตว์
เออเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกดขอเอลสูไม่ให้ร้องตักข้าวตักข้าวพ่อมึงอะ
<laughs> สนุกละยืนไหมล่ะมึงยืนไหมล่ะมึง โอ้ wonder กูแต้มรถอ่ะ แน่ๆเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องพิมพ์แล้วไม่ต้องพิมพ์มาเล่นไอ้เหี้ย
โอ้ย
จะโยนบอกเลยกูโยนได้กูมาเก็บไปที่อยู่แล้ว เก็บปืนเลย
โยนก็โยน
นี่ไง นี่ไงโดนกูไป
โยนบอกเลย
ตามใจ
หนึ่ง
จะได้ไม่ตั้งใจเล่น
เล่นก่อนเว้ยเล่นก่อนเว้ย
ไอ้เหี้ยที่กดขอให้คนอื่นกดได้ไอ้เหี้ยแล้วร้องตักข้าว
อ้อนมึงก็ขึ้นไปกับเพื่อนเธอไอ้เหี้ย ขึ้นไปกับเพื่อนเธอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าเสลอขึ้นมากูขอร้อง โนนไปอยู่กับ wonder
กูรู้มึงฉุนแต่มึงจะเอาอย่างนี้เหรอไอสัตว์เย็ดแม่งแล้วมึงดูตัวทีมแม่งเหี้ย อย่างเดือด
บ่น เหี้ยอะไรไอ้สัสกูบอกอยู่ว่าไปตักข้าวไม่งั้นกูเลือกโลมาเล่นแล้วกูไม่เอา lorion
ไม่แต่ควรเว้ยจริงๆเว้ยมึงควรจะ first pick เอลสูเว้ยไม่ควรที่จะกดอะไรด้วยไอ้เหี้ย อะไรกูแบบ
กูไม่เห็นไงก็แบบกูกดไปก่อนไงเพราะกูตักข้าวอยู่กูไม่เห็นไงเหี้ยกูเห็นกูคนแรกกูกดให้เขาก่อนดิ
ดีเว้ย ไอ้เหี้ย ร้อยกว่าดาวเนี่ยแต่กดเอลสูไอ้เหี้ยกูก็ไม่เข้าใจก็ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่กูงงว่าใครเป็นคนกดใครเป็นกดอะไรไม่ควรกดอะไรด้วยไอ้เหี้ยควรกดเอลสู
ไอ้ก็กูนี่ไงเหี้ยแล้วกูตักข้าวอยู่แล้วกูเห็นแบบมันขึ้นตัวแร กูกดให้มันก่อนดิแล้วกูก็รีบ
อย่าบอกว่าขึ้นตัวแรกไอ้เหี้ยกูขอเอลสูก่อนเป็น10 วิ เออ
แล้วใครจะไปรู้หลายควายกูไม่ได้ดูไง
เลยไม่ต้องคุยไอ้เหี้ยเล่นได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
สนุกกว่าเกมเนี้ย
จะเป็นควายไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยถ้ามึงไม่มาด่ากูนะกูไม่คุยกับพวกมึงหรอกไอ้สัสกูใส่แบบอยู่นิ่งๆของกูแล้ว
มาดิเฮ้ยมาดิ
เอ้ยเลือดขึ้นหน้า
จะโยนมาบอกดิโยนจะโยนบอกเลยกูแจกเลยเร็วเอาไง
มึงไปแจกไป
ไอ้สัตว์สัตว์
ไปมึงไปแจกไปเหี้ยไป
แม่กู100 กว่าดาวมาเจอที่แบบว่าในสัตว์
มึงบอกตัวเองเหอะไอ้สัส้
โอ น่าสงสาร คนร้อยกระดาวใจร้อนจังวะเย็ดใหม่
มึงอ่อนสุดแล้ว
ก็อย่างว่านะคนเรามันมีหลายประเภท กูเห็นคนดาวเยอะไอ้เหี้ยแม่งใจเย็นกันที่หายไอ้สัตว์ แต่มันก็แล้วแต่คนอันนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเคลียร์กลางเลยกูจะลากเฮ้ยไปทำคุยอะไรเฮ้ยเหรอ อยากมืนอยู่ไอ้เหี้ยมันเคลียร์ไม่ได้ไอ้สัตว์
มึงพูดกันดีๆไม่เป็นหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยกูเหมือนมาไอ้พวกมึงกัน
ไอ้เหี้ยมันโมโหแล้วว่าไอ้เหี้ยสกัดมันโมโหแล้วว่า
เอาไปเฮ้ยกลางเอาไงเล่นไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยกูปิดอยู่กูมาอยู่มีปิดป้อมเพื่อนโอ้โหแล้วดูอ่ะไอ้เหี้ยทิ้งกู โอ้โห เอลสู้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 
มึงโทษไอ้สกัดมันบอกว่าจะเอามึงโทษมัน กูว่ามันเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้ร้องเลย
เลือกตัวมาโง่ๆไอ้เหี้ย lorion roam
โง่พ่อมึงไอ้ควายเอ้า
พ่อมึงอะใครจะยืน ไอ้เหี้ยจะให้สกัดยืนแทนไหม
กูเล่นได้ไอ้ควายกูยืนไม่ได้มึงไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวแต่กูเล่นเหมือนกู
ไอ้เหี้ย ยืนได้สิโอ้โหยืนได้ส้นตีนที่อะไรมึง
เดี๋ยวกูยืนให้ดูกูสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงลองเข้าไปดิถึง2 วิไหมน่ะฮะ มึงเข้าดิ2 วิไหม ไอ้เหี้ย เอ้าไหนไหนบอกว่ายืนได้ทำไมไม่ยืนให้เพื่อนอ่ะ
ยืนเหี้ยอะไรสี่ห้าตัวมึงเป็นยาอ่อนหรือเปล่ามีความคิดหรือเปล่าเพื่อน
ไอ้เหี้ยอย่าเออดิเหี้ย
กูยืนพ่อมึง
วันนี้ เดี๋ยวกูต้องฟิกหนีเลยกูว่ารอเล่นให้อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงไปแจกปะจริงไปยอมแพ้มันเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูน่ากดยอมแพ้
สมเฮ้ยไอ้เหี้ยร้องแก่ไอ้ควาย
เอาตรงๆนะเว้ยกูว่าพวกมึงกันเป็นนะเว้ยแต่กูไม่เข้าใจว่าแลนเล่นเหี้ยเหรอวะเหี้ยอย่างโดนเลยเย็ดแม่ขึ้นบูสติ๊กก่อนเท้า ภาพสัตว์
ทำตัวให้เหมือนไมค์เกียด
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรอ่ะมึงแดกข้าวมึงก็แดกไปสัตว์หน้ามึงอยากคุกกับข้าวแหละ ทำทรงพ่อมึงไอ้
เล่นเปล่าเล่นเปล่ามา wonder มันเล่นได้ปะวะ
ผมต้องมึงไอ้เหี้ยหมอย
wonder เอาดิ
มาดิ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 
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรมึงอะฮะ
มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยเออ
กูจะบอกให้นะไอ้เหี้ยรุ่นมึงอะกลับไปดูการ์ตูนเป็นเพื่อนเลยพี่
ไล่ดิกูตามสกัดอย่างเดียวอ่ะกูไม่สนแล้ว
เย็นพ่อมึงอะมึงบอกพ่อมึงดูไหมไอ้เหี้ยดูเป็นเพื่อนมึงอะ หมวยป่งยังไอ้เหี้ย สเลอ ไอ้เหี้ย อยู่คนละบ้านกันร้องไอ้เหี้ย คนเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูตามหลังมาอยู่สกัดกูตามหลังมาอยู่ กูช้าเพื่อนกูช้า
อ๋อไอ้เหี้ยมึงเห็นโอเมนไหมเนี่ย
มา
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทีเดียว
เอาเหี้ย
เฮ้ยสกัดตรงสกัดตรงสกัดตรงสกัดหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยได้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 
เฮ้ย มันไหวอะไหว
ได้ได้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เออ
โอ้
ไอ้เหี้ยโรมทำเหี้ยอะไร
ย
โรมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไหนเหี้ยแครี่วะไอ้เหี้ยแครี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ทำเหี้ยอะไรพ่อมึงกูเพิ่งวิ่งมาถึง ร้องจัดเลยไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยกูจะล้วงอะไรตัวอะไรนะเมื่อกี้โอเมนเออ โอ้โห
ก็แปลว่ามึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไงเมื่อกี้
เอาก็กูเพิ่งวิ่งมาถึงไงไอ้เหี้ยมึงรีบร้อนเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มึงได้ทำอะไรไหมอ่ะไม่ได้
กลางกลาง
เอาแล้วมึงเอาเหี้ยอะไรกับกู
ทำไง
กลางฮัลโหล
อะกูเพิ่งวิ่งมาถึงอะ
แหลนนะเนี่ย
รุ่นมึงอะกลับไปดูการ์ตูนเป็นเทนเลยอ่ะ
ว่าจิบ
กลับไปแปลงร่างเหมือนมึงอ่ะไอ้เหี้ยไปแปลงฟันด้วยปัง
ไอ้เหี้ยตีนี้แม่งมันว่ะ
อายาสีฟันตาดอกบัวคู่หน่อยไหมมึงอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวคู่พ่อมึง
เฮ้ยตัวเลนขึ้นตัวเลนขึ้น
ไอ้ตัวขึ้นตัวขึ้น
โอ้ยกูตายกูตาย
ยืนก็ยืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้ควายแล้วเพื่อนเขาออกของลงไม่กูเดียวของหาพ่อมึงไม่มี
เนี่ยตามสกัดกันหน่อยนะ
damage
เออ
เราเหี้ยไม่ต้อง
อย่าบอกว่ายืนได้มึงอย่าอ้างว่าตัวเองยืนได้ไอ้เหี้ยเขาสี่ตัวแล้วร้องเอาไอ้เหี้ยเขาสี่ตัวใครจะกล้าเข้าไอ้ควายแ
จ่ายเข้าไป skill อะ
ไอ้ควายเขาสี่ตัวกูตัวเดียวมึงบ้าเปล่าเหี้ยมึงเอาอะไรคิดเขาสี่ตัวกูตัวเดียวให้กูไปยืนพ่อมึงอ่ะ
ล้วบอกยืนได้ อ้าวอยากยืนก็ยืนดิเหี้ย
ยืนไม่รู้
สี่ตัวแล้วมึงกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
กูไม่สติดีไอ้เหี้ยกูมีสมองด้วยดีกูไม่ได้เหมือนมึงเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ
โทษทีแล้ว
กูไม่เหมือน
ตายสี่ตายสี่เพื่อนตายสี่
กูไม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรพ่อ
เอาไว้เหี้ยแค
โอ้
เหี้ย
รี่ไม่
ไม่มีเวฟ
สกอร์ 1-5
เอาไหน
เลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ดาร์กว่ะเพื่อน
ไร ไรสาระชิบหายอะไรควาย
แครี่ไม่เอาไหน ไอ้เหี้ยแครี่กูไม่เอาไหนไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่เลยสัสกดรายงานแน่มึงคอยดูกูเหอะ
เฮ้ยเฮียแม่ง
เออกูรายงานมึงเหมือนกันไอ้สัตว์มึงอะตัวแรกเลยมึง
เอ้ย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 โดนเพื่อนโดนจะตายจะตาย เอาด
มึงอะตัวแรกเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้นั่นหรอก
ิ เฮียกัดแม่งโหดว่ะ
ไม่ได้ค่อยเอาก็ได้ค่อยเอาก็ได้
เออกลางก่อนดีกว่าเนาะ ไอ้เฮียแม่
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ไอ้
งมาเอา
เหี้ยแรด ยังมีประโยชน์กับมึงเยอะเลย
มาดิ มาดิ
เอ้ยหลัง
มาดิ อะไร
แม่เออ
อะไรอ่ะ
กู
ไอ้เหี้ยแลนไปไหนอ่ะ
โอ้ยแลนมาช่วยต่อยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยแลน
โอ้โห
ไม่กูยอมรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
คือ
เออกูยอม
ยี่มึงอย่าเพิ่งเถียงกันดิมึงมาช่วยกูกันหน่อย
แรด มึงฟังกู
กูจะบอกให้นะเออ
อันอ่ะ กูอะ
กูยอมไปแล้วก็ได้เออกูยอมว่ากูเล่นไม่ดีกว่ามันแต่กูเล่นดีกว่ามึงไอ้เหี้ยแครี่ไอ้สัส
โอ้ไอ้เหี้ยอย่าเสอไอ้เหี้ยมึงกดสร้าง1-1มาเลยตัวเหี้ยอะไรมึงก็มาเถอะ
มาดิไอ้สัสมาดิเหี้ยมึงเอา
ตัวเหี้ยอะไรมึงก็มา
มึงฆ่าแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเล่นโง่ๆอย่างมึงอ่ะ
โอ้ยเฮียมึงอะกลับไปดูการ์ตูนเป็นเทนไอ้เฮียไปดูให้จบก่อนไหม
เอาอันตีเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ ไร้สาระชิบหายเลยเหี้ย
ออกอะไรดีวะ
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮียฟินิกโหดนะเนี่ย เนี่ยมันไหว
มึงเงียบ
ดูดิ
ปากแล้วมันก็มันคงจะดีนะเพื่อนแบบ
เอ้ยตายเนี่ย เอ้ย
กูเล่น
เออเนี่ย
โอ้ถ้ามึงไม่ทำตัวโง่ก็ไม่มีใครว่ามึงหรอก
ไม่ดี โอ้ไอ้ควายกูตักข้าวนี่กูผิดเหรอเฮียพ่อแม่มึงสอนมายังไงวะแบบกูสาสู้ดีแล้วแบบ
เอ ออย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งไอ้เหี้ยตีป้อมก่อน
First first
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงอ่ะ
ตีป้อมก่อน
first pick แรดไอ้เหี้ยมึงเอาตัว
ว่ากูแบบว่าไอ้
มันชนะ
กูมี
กลัวมาแบบ
เลิกด่ากันดิเฮีย
ปิดป้อมกูมีปิดป้อม กูมีปิดป้อมกูมีปิดป้อมมึงอย่าพึ่งดิกูขอร้องละ
ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
first pick โง่ๆไอ้ควาย
กูขอร้องละ
เป็นเลย ไม่โง่ชิบหายเลย
ถอยดิถอยดิเฮ้ย
ป่ะ
ก็ได้เพื่อน
โง่
หมดได้หมดได้
โง่กว่ามึงไม่มีอีกอ่ะ
ก็มึงไงไอ้ควายมึงไม่รู้ตัวอีก
แค่นี้มาดิแค่นี้
ไอ้เหี้ย
โง่กว่ากู
ดูปากอย่างแลบเลยไอ้เหี้ย 16
เฮ้ยมันเกิดหมดแล้วนะเว้ยไอ้กัดทุบได้อยู่ทุบได้อยู่
16 ไอ้เหี้ยเหี้ย
เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
ปากแรกพ่อมึงอ่ะมึงอะด่ากูตัวแรกเลยกูสายยอมนะยอมให้มึงด่านะ
เอาแม่งก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย เอาแม่งก่อน
เอ้าถ้ามึงไม่โชว์โง่มันก็ไม่มีใครจะด่า
เลยเหี้ยนี่ก็ด่าไม่หยุดด่าไม่หยุด
จิ้ม
มึงหรอก
ไอ้เหี้ยกูเปิดมาดิ
แม่ง เอ้ย Lorion มึงเดินมาช่วยกูก่อนมึงอย่าพึ่งด
ไอ้เหี้ยกูไปเคลียร์คลิปล่างนะ
มึงโชิว์โง่ไงควาย
ช่วยกูก่อนดิเพื่อนกูขอร้องล่ะนี่มันตายสี่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไก่แม่งไปจบเข้าดิเฮ้ย
เนี่ย
กูไปเคลียร์คลิปล่างนะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยดันคลิปอยู่ไอ้เหี้ยมึงรีบร้อนที่อะไรมึงอ่ะ
เออดันเลยดันเลยเพื่อนดันเลยดันเลยเออดันเลยเพื่อนดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเอาดีได้ป่ะจบได้ป่ะ
เอ้า
ได้ดีจบได้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูบอกว่า
เนี่ยมีขวาฟินิกซ์ทำอยู่อ่ะเอ้ยเอออย่าพึ่งดิมึงอย่าพึ่งทะเลาะกันดิ เนี่ยมันจะเราสู้ไหวเนี่ยเพื่อน
เนี่ยมึงดูช็อตนี้อะโลมมันจะมีประโยชน์ที่อะไรไหมอะมึงดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยไปเปิดดิฮัลโหลฮัลโหลไป
ดูไอ้เหี้ยพี่กูเขายังไม่เลิกลากับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมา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 
เปิดดาร์ กรอยเฮียเลยเฮ้ย
มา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 ช่วยหน่อย เฮ้ยมันเกิดหมดแล้วนะ
โอ้โลมไม่มีประโยชน์ที่อะไร
ปล่อย
เฮ้ยมาช่วย
เลยสัตว์
แม่งตายอย่างนั้นแหละเหี้ยทำไมกูต้องช่วยมึงไงควาย
หน่อย
โอ้โหเว้ย
ไอ้เหี้ยโลมไร้สาระชิบหายเลยควาย
ทำไมกูต้องช่วยมึงไงเหี้ยปากดีก็เอาตัวเองให้รอดดิ
เฮ้ยออกมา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 
ไอ้ควายเที่ยวมันร้อง
กู ขอให้มึงช่วยไหม
เล่นเปล่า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 
เพื่อบอกมึง
เวลาตายพอเวลาตายนะโอ้เราไม่ทำเหี้ยอะไรเลยพอเวลาตายนะโอ้ยจะร้องไห้
เอาดิเอาดิเอาดิถ้ามันตามมาถ้ามันตามมา เดี๋ยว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  เฮ้ย แล้วช่วยหน่อยเพื่อนตามมาได้ปะเคลียร์มาก่อนได้ปะค่อยเคลียร์ จะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตรงแล้วตรงแล้วตรงโอ้โหเฮียเฮียแล้ว
เนี่ยแรดจะมีประโยชน์แรด
นี่ไงดึงมา เฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้าย
เปิดทำที่อะไร ยกไม่โดนเลย
ตูเลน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 เฮ้ยไม่ดึงไม่โดนว่ะ
โอ้เหี้ยป่าไหนแต่เด้
โอ้ร้องไอ้ควาย
เหี้ยอะไร
โอ้
ไม่ร้องเหี้ยเลย
ดึงไม่โดนว่ะ กูดักคีล่ากูดักคีล่ากูจิ้มกูจิ้มกูจิ้มกูดึงไม่โดน
ไม่เหมือนมึงไหนเหี้ยตายแล้วมาโทษกูเหี้ย
อันติก็อันติยังไม่โดนเลย
สกัดข้ามันสวยเพื่อน ฟินิกเกิดฟินิกเกิด
เฮ้ยเดี๋ยวกูยืนให้เดี๋ยวกูยืนให้เดี๋ยวกูรอก่อนรอก่อนเปิดให้
มันอยู่ในป่านะมึงมันอยู่ในป่าแล้วนะ
เออมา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 เฮ้ยมันเฮ้ยคีล่าอยู่ขวานะคีล่าอยู่ขวานะ
เนี่ยมึงมาเอาลิกเตอร์ดิลิกเตอร์ตัวเดียวนี่มึงรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงสกัด โคตรสวย กลางก็ได้นะเฮ้ยเฮียมาแล้ว คีล่ามาคีล่ามา มันแน่นอน
เจอตัวเดียวเสือกไม่ติดลิกเตอร์
กลางเพื่อน
บ่นเหี้ย
เฮ้ยกูเคลียร์กลางอยู่กัดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อน เคลียร์กลางอยู่ครับ
โง่หรือโง่ว่ากูถาม
กูช้าครับ
ใจเย็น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 
อ้าวอ้าวอืมอืม อืม
เหี้ยเคอรี่มันเป็นเหี้ยอะไรของมันวะเหี้ยมันบ่นอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยแขนเจ็บจังวะ
ไอ้มวยน่ะควยเลยอ่ะ
เอาไงเอาไงเอาไงเพื่อน
เอาไงเพื่อน
อ้อมไหมอ้อมมาตรงสกัดอ้อมมา
มัน
เคอรี่
ตรงสกัด
มาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเคอรี่
อ่ะไหนลองไม่มีกูดิไอ้เหี้ยชนะไฟได้ไหมไอ้สัตว์
อ่านไหม อ่าน
มึงทำดิ
โอ้ยว่า
เออกูขอโทษแล้วกันไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูขอโทษแทนทุกคนแล้วกันเย็ดแม่มึงมาเล่นก่อนมาไอสัตว์
ดี
เฮ้ยเฮ้ยลิเตอร์โอ้ยมันเข้าฟินิกซ์แล้ว
ดูน่ะมึงดูมันไอ้เหี้ยอะไรแต่
รับทันไหมเนี่ย ไม่ทัน
โอ้ยควาย ควายพ่อ
ใครตายอ่ะ
โอ้เลยหนึ่ง
คีร่าตายเฮ้ยคีร่าทีเดียว
ดูที่มัน
โอ้ยเหี้ย โอ้โห
เนี่ยแรดกูยังมีประโยชน์กว่าเยอะเลยไปรับอันตีให้เพื่อนอ่ะ มึงทำเหี้ยอะไร
เออเหี้ยผมรู้ไอ้เหี้ยแล้วมึงอ่ะมีประโยชน์บ้างไหม
อ่ะแล้วมึงเป็นควยเลยอ่ะ
เหี้ย
แล้วมึงเป็นควยอะไร
แล้วมึงเป็นครัวเลย ไม่มีประโยชน์แล้วแต่มันบ่นอยู่ที่ ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไร
ไม่ carry ทำไมมึงไม่ตั้งใจเล่นวะมันจะจบมันจะชนะตั้งหลายทีแล้วนะเว้ยรู้เปล่า
เออมันไหวนะเว้ยมึงอย่าเพิ่งไอ้นี่กันดิแครี่
อ่ะกู กดให้ กด เหี้ยกดไป
มึงก็มาช่วยกันก่อนดิ
มึงกดไป
มึงสู้ได้เนี่ย
บอกกูกดแล้วกูกดแล้วแต่ถ้ามึงไม่ตั้งใจเล่นอ่ะมึงออกก็ได้เว้ยกูขอแบบแพ้แบบสี่คนก็ได้เว้ยเหี้ย
มึงจะเสีย
เออไปเหี้ยใครรีบไปมึงออกไป
เข้าหาควยอะไรไอ้เหี้ย
ไม่มึงออกไป
มึงไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ
เออ
กูอาจจะเล่นดิเพื่อน
พอมันเกมมันจะแพ้มันชนะมันโอเคเว้ย
มาเดี๋ยวกูโซน
ไม่เล่น
อย่าอ้าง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 
มึงออกไปเถอะมา
เดี๋ยวเปิดดิเปิดดิ
มึงออกไป
มาเพื่อนมาช่วยหน่อยเออมึงช่วยกูหน่อยมึงไม่ชอบหน้าใครเดี๋ยวมึงกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวอ่ะเอาดิ
เหี้ยเขาไล่มึงแล้วหน้าด้าน
กูไม่ได้ด่าใครอ่ะ มาฟินิกมาเร็ว กูไม่เกี่ยวเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงคนอื่นอ่ะแต่ wonder ไม่เกี่ยวอ่ะจริงปะล่ะ
ไม่พอไม่เฮ้ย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 ดู
โอ้
เฮ้ยเ
ย
เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
ปิดได้เพื่อนเปิดได้ยันไว้
ดูเหี้ยใครเรียกเขาไอ้เหี้ยมึงเกิดมา
มาแล้วแม่งมาแล้ว กูมี ulti กูรอขัดกู ulti
เล่นแม่งดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มันได้ถอยดิมันได้เฮ้ยเอ้ย
กูรีไปหนึ่ง กูต้องรี2 3
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่นเว้ย
กูมีปิดป้อมกูมีปิดป้อม
เออกูค้ำให้กูค้ำให้เตรีมาเตรีมา
รอก่อนเพื่อนรอก่อนกูมาแล้ว เฮ้ยเคดัก
เคลียร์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 
เดอร์ทีมเราแรง
เอ้ยผมจะตายว่ะ
กูปิดป้อมกูปิดป้อมกูปิดป้อม ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ปิดป้อมหมดแล้ววะ รีก่อนขอรีก่อนขอรี
ไปสวยกูตายคนเดียวกูตายคนเดียวกูตายคนเดียวหาอะไรทำเลย
ไม่เรือไม่เรือดัก แล้ว
สวนเออเดี๋ยวกูรีวหนึ่งเดี๋ยวกูไปสวนรอกูก่อนรอกูหน่อยรอกูหน่อย
ผมดูดิเฮียมึงดีเคยนี่มึงเข้าไปทำไมวะเฮียกูงงว่ะ
มันมีเกิดมันมีเกิดมันได้มันไหวมันไหวฟีนิกซ์ไหว
เอ้าแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงกูตายไปล่ะ กูตายไปล่ะ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามึงตายเพื่อนขอโทษกูคิดว่ามึงตาย
เลยจบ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 เลยคลิปกลางมาเนี่ย
เออไปดิเฮียกูไม่เคลียร์คิดบ้างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
8888อ่ะสกอร์กูอะ
มึงดูทางขวาไอ้เหี้ย wonder
เรสกอร์สวยจัด
ดึงมาดึงมาเออ แค่นั้นแหละ
เทปะ
ไม่อะ
เอ้ยแล้วมึงก็ด่ากูทำไมกูไม่เคยด่ามึงเลยนะ
มันเสียเกิด เอลสูเสียเกิด
เอาผมแรดเองครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยด่ามึงเลยนะ
ผมแรดเอง
เอ้ากูด่ามึง
ผมแรดเองครับพี่อย่าทะเลาะกันเลยครับเกมชนะแล้ว
<laughs>
กูด้วยไอ้ควายไอ้
ไอ้เหี้ย
lorion โง่
ไอ้เหี้ยปากดีไอ้ปากดีตอนจบเกมไอ้เหี้ยนี่ลูก
กูว่าแล้วเหี้ยเกมจบแม่งต้องเอากันอีก
ไอ้เหี้ยนี่ลูกอีกคลิปไอ้สัส
มึงเปิดคนกูมาเลยนะไอ้เหี้ย
กูไม่น่าจะสุ่มมาเจอมึงเลยเหี้ยเป็นท่านหมาแบบมึง
นะขออยู่นะทางกับมึงแล้วกันเดี๋ยวกูโดนกูตบไอ้เหี้ย
เออเหี้ยกูขอให้เจอแบบนี้เหมือนกัน
เอ้ยสนุกว่ะเอ้ยเดี๋ยวกูเอาคลิปไปลงนะเว้ยมาติดตามช่องกูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย